นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน วันนี้อาตมาจะได้นำธรรมะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าสุนัขจิ้งจอกตัดสินคดี นะแม้แต่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เขาก็สามารถจะตัดสินคดีแต่จะตัดสินคดีได้ดีหรือไม่ดีอีกเรื่องหนึ่ง แต่ได้ตัดสินนะ ซึ่งนำมาจากในชาดกที่ชื่อว่าทัพพะ ปุพพชาดกนะเป็นชาดกที่ว่าด้วยเรื่องสุนัขจิ้งจอกตัดสินคดีความให้กับนาคสองตัว เราก็จะได้ธรรมะเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติได้ตามสมควรซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากในสมัยที่พระผู้มีพระภาคยังทรงพระชนอยู่ ในครั้งนั้นเนี่ยมี พระเถระท่านหนึ่งท่านชื่อว่าอุปนันทสักยบุตรบวชอยู่ในศาสนานี้แหละ ท่านมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือในการพูดชักจูง โน้มน้าวให้พระภิกษุทั้งหลายเนี่ยยินดีในความเป็นผู้มักน้อยสันโดษ คือให้ประพฤติแต่สิ่งที่ดีๆ แต่ตนเองเนี่ยไม่ทำ สอนคนอื่น แต่เขาก็มี ความสามารถเนี่ย แต่ทำไมเขาจึงกระทำแบบนี้เพราะว่า ท่านอุปนันทสักยบุตรเนี่ยท่านมีความอยากเยอะ มีความทะเยอทะยานนะมีโลภะง่ายๆนะว่าคือมีโลภะอยู่ในใจเนี่ยเยอะจึงมีอุบายโดยการพูดให้คนอื่นเนี่ยสละวัตถุต่างๆและยินดีในความมักน้อยสันโดษจีวรที่ดีๆ พระเวลาฟังท่านพูดปุ๊บท่านก็สละจีวรเหล่านั้นแล้วก็ใช้จีวรที่เป็นผ้าบังสุกุลที่เก็บจากตามหยากเยื่อบ้างจากศพบ้าง มาใช้สอยและของที่ดีๆนั่นแหละที่พระอื่นเขาสละท่านอุปนันทะเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้ นี่คืออุบายของท่านนะเพราะฉะนั้นด้วยอาศัยความโลภนะและอาศัยทักษะในการพูดโน้มน้าวนี่แหละเป็นอุปนิสัยของท่าน อุปนันทะสักยบุตรเพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลายที่ได้ฟังคำของท่านอุปนันทะก็จึงสละวัตถุที่มีค่าทั้งหลาย เป็นจำนวนมาก ท่านอุปนันทะก็เก็บของเหล่านั้นเอาไว้เป็นจำนวนมากเลย เมื่อออกพรรษาแล้วนะท่านก็จาริกไปพระเชตวันมหาวิหาร ทีนี้ในระหว่างทางเนี่ย มีวัดแห่งหนึ่งมีภิกษุ แก่อยู่สองรูป ท่าน ภิกษุทั้งสองรูปนั้นก็ได้ เขาเรียกว่าลาภสักการะนะมาด้วยเป็นผ้าจำนวน3ผืน ท่านอยู่กัน2รูปนะเป็นภิกษุแก่ ทีนี้ใน3ผืนนั้นนะมีเป็นผ้าเนื้อหยาบ2ผืน แล้วก็ผ้ากำพลเนื้อดี1ผืน ทีนี้มันจะแบ่งยังไงล่ะ มีภิกษุ2รูปแต่ผ้ามี3ผืนเป็นผืนหยาบ2ผืนเป็นผืนเนื้อดีอีก1ผืน ก็จึงทำให้ภิกษุแก่2รูปนั้นนะไม่สามารถที่จะแบ่งผ้านั้นได้ไม่มีความฉลาดเพียงพอไม่รู้จะแบ่งยังไงก็เกิดความบาดหมางกันนะว่าเอาท่านแบ่งสิท่านแบ่งเหมือนกับว่ายกหน้าที่ให้คนอื่นแบ่ง ภิกษุอีกรูปหนึ่งก็ไม่สามารถจะแบ่งได้ก็จึงเกิดความบาดหมางทะเลาะกันในระหว่างทางนั่นแหละ ท่านอุปนันทะก็มาอยู่ที่วัดนั้นพอดี ภิกษุแก่ก็เลย ทั้งสองรูปก็เลยนิมนต์ให้ท่านอุปนันทะเนี่ย ได้ตัดสินนะว่าจะทำอย่างไร ในผ้าสามผืนนี้ ท่านอุปนันทะก็เลยบอกว่าเอาได้สิไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะแบ่งให้ท่านเอง นะเนื่องจากท่านมีความโลภอยู่ในใจนะดูวิธีการแบ่งท่านนะ ท่านก็จึงแบ่งผ้าเนื้อหยาบหนึ่งผืนให้กับพระแก่หนึ่งรูป อีกหนึ่งผืนก็ให้พระแก่อีกหนึ่งรูปเพราะฉะนั้นพระแก่ทั้งสองรูปก็ได้ผ้าเนื้อหยาบกันคนละหนึ่งผืน แล้วผ้าเนื้อละเอียดล่ะทำยังไง ตัดแบ่งครึ่งไหมไม่ใช่ ท่านอุปนันทะ ยึดเอาผ้าเนื้อดีนั่นแหละเอามาเป็นของตนด้วยเหตุผลที่ว่า ท่านเป็นผู้ตัดสินคดีท่านนั่นแหละจะต้องได้ผ้าเนื้อละเอียดนั้น <laughs> นี่แหละเป็นอุบายนะโยมนั่งฟังทำตามสบายเลยโยมไม่ต้องพนมมือก็ได้นะจะได้ไม่เมื่อย นี่แหละเป็นอุบายของท่านอุปนันทะ นะที่คิดไม่ดีหวังจะ ริบนะเนื้อผ้าเนื้อดีนั้นมาเป็นของตน ทีนี้พระแก่นั้นสองรูปก็ เศร้าเลยสิเพราะว่าตนเองคิดว่าคงจะได้มีส่วนแห่งผ้าเนื้อดีนั้นด้วย แต่กลับสูญเสียไปทั้งหมดเลยให้กับท่านอุปนันทะพระแก่สองรูปก็ไม่ยอม ก็เลยเดินตามท่านอุปนันทะไปที่ พระเชตวันมหาวิหาร เรื่องนั้นเนี่ยก็ทราบถึงหูของพระผู้มีพระภาคแล้วก็ทราบถึงภิกษุทั้งหลายที่อยู่ใน วัดเชตวันมหาวิหารนั้น ทีนี้ภิกษุที่อยู่ในวัดเชตวันเนี่ยก็ถามท่านอุปนันทะ ถึงลาภสักการะที่ท่านได้มาเพราะท่านหอบ เอาลาภสักการะมาด้วยบาตรจีวรก็ดีเนื้อดีมา ว่าเอ๊ะทำไมท่านโชคดีจังเลยนะท่าน มีบุญมากเลยนะ ท่านได้ลาภสักการะนี้มาท่านอุปนันทะก็บอกว่าโอ้ย ลาภโชคอะไรของเรา เราไม่ได้เป็นคนที่มีโชคหรอกเรามีอุบาย เราก็เพียงแต่พูดโน้มน้าวให้เขาสละวัตถุสิ่งของเหล่านั้น นี่แหละด้วยอุบายนี้เราจึงมีลาภสักการะ เนี่ยนี่ท่านก็บอกตรงๆนะ ไม่ได้ปิดบังแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ก็จึงไปถึงหูของพระผู้มีพระภาค นะว่าท่านอุปนันทะเนี่ย ไม่ใช่ทำเรื่องนี้เอาไว้แต่ในภพนี้เท่านั้น แม้ในภพก่อนๆท่านอุปนันทะก็ทำอุปนิสัยแบบนี้แหละ นะก็คือทำไม ด้วยความที่มีความโลภมากแล้วก็ทำให้บุคคลอื่นเนี่ยเสียทรัพย์ด้วยเพราะอาศัย การที่แบ่งทรัพย์นั้นไม่ได้ ท่านอุปนันทะก็ทำเหมือนกับในอดีตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลายก็เลยอาราธนาพระผู้มีพระภาคได้เล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง แต่นี้ก็มาในเรื่องอดีตพระพุทธเจ้าก็เลยเล่าว่าในครั้งอดีตกาลเนี่ยพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ บำเพ็ญบารมี ตอนนั้นพระองค์เป็นลุกขเทวดาอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำ ได้เห็นเหตุการณ์ ภพชาติในอดีตของท่านอุปนันทะตัวท่านเนี่ยไม่ได้ไปข้องเกี่ยวอะไรนะแต่เป็นผู้ที่ พบเห็นเรื่องราวรับรู้เรื่องราวทั้งหมดของท่านอุปนันทะในชาติอดีตในครั้งนั้นเนี่ยท่านอุปนันทะเกิดเป็นสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกก็ดูมีอัธยาศัยแห่งความเป็นผู้ทำไมฉลาดแกมโกงใช่ไหม เวลาเรานึกถึงสุนัขจิ้งจอกก็จะนึกถึงว่าไอ้ เป็นสัตว์ที่มีความคดโกงฉลาดแกมโกง นี่แหละ ท่านอุปนันทะในครั้งอดีตเกิดเป็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ทีนี้เมียของสุนัขจิ้งจอกเนี่ยตั้งครรภ์ นะเกิดแพ้ท้องก็เลยบอกสามีของตนบอกว่าพี่ฉันเนี่ยแพ้ท้องนะ ฉันอยากจะกินปลาตะเพียนสด โอ้โหเป็นเรื่องละสิเพราะว่าสุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์บกใช่ไหมมันจะไปว่ายจับยังไงล่ะในทะเลในทะเลสาบหรือในแม่น้ำ ซึ่งเป็นเรื่องยาก นะแต่เมียของตนเองเนี่ยแพ้ท้องสามีก็รักเมียตัวเองใช่ไหม ก็เลยบอกว่า น้องน้องนะน้องอย่าเศร้าใจไปเลยไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวพี่จะจัดการหาปลาตะเพียนสดมาให้น้องเอง เพราะฉะนั้นสุนัขจิ้งจอกก็เลยเดินไปตามฝั่งหวังว่าจะได้ปลาตะเพียน ในจังหวะนั้นเองเนี่ยมีนาคสองตัว ก็คือเป็นภพชาติในอดีตของภิกษุแก่สองรูปนั่นเอง นะ เกิดเป็นนาคสองตัวนี้แหละนะนาคสองตัวนั้นก็ได้เที่ยวหากินตัวหนึ่งเนี่ยเที่ยวหากินในน้ำลึกอีกตัวหนึ่งเที่ยวหากินในน้ำตื้น นาคสองตัวนี้ปกติเนี่ยก็รักใคร่ปองดองกันดีเวลาได้ ปลามาก็จะแบ่งกัน อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยไอ้นาคที่มันหาปลาในน้ำลึกก็ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่มากแต่มันใหญ่เกินกำลังกว่านาคที่จะเอาปลานั้นนะขึ้นมาบนฝั่ง ก็กัดได้เพียงแต่หาง ของปลาตะเพียนนั้นปลาตะเพียนมันมีกำลังใช่ไหมมันก็ลากไอ้เจ้านาคตัวนั้นนะลงไปในน้ำ ก็หมดปัญญา นาคตัวนั้นก็เลยบอกเพื่อนสหายของตนผู้ที่ หาอาหารในฝั่งน้ำตื้นนะบริเวณน้ำตื้นบอกว่าเฮ้ยเราเจ้ามาช่วยเราแล้วกันมาช่วยจับปลาตะเพียนนี้กัน นะเพราะปลามันมีกำลังมากเราคนเดียวเนี่ยเราตัวเดียวไม่สามารถที่จะเอาปลาตะเพียนเนี่ย ขึ้นฝั่งได้ เพราะฉะนั้นสหายผู้เป็นนาคน้ำตื้นก็เลยบอกโอเคโอเคตกลงเดี๋ยวเราจะช่วยท่าน นะเพราะฉะนั้นทั้งคู่ทั้งสองตัวเนี่ยก็จึงใช้ความพยายามของตนลากนะเอาปลาตะเพียนตัวใหญ่นั้นขึ้นฝั่งมาจนได้แล้วก็ทำให้ปลาตะเพียนตัวนั้นนะ สิ้นชีวิตไปนะแต่ทีนี้มันอยู่ในขั้นตอนการแบ่งแล้วสิ พอมันมีขนาดใหญ่ใช่ไหม ปกติเนี่ยอาจจะว่าได้อาหารมาตัวเล็ก มันมีจำนวนมากก็แบ่งไปตามจำนวนใช่ไหม ไม่ยาก ความโลภตัณหาที่เคยมีอยู่มันก็ไม่เกิดกุ้มลุม เหมือนกับเรานะเวลาเรามีทรัพย์น้อยๆถูกหวย สมมตินะถูกหวยสักเลขท้าย2ตัวก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากที่เราจะแบ่งปันทรัพย์นั้นให้กับคนรอบข้างใช่ไหม ให้กับญาติพี่น้องคนละ10 บาท20 บาทให้ลูกให้หลานเป็นค่าขนม วันดีคืนดีโยมถูกหวยมานะ10 ล้าน ไม่แน่ตัณหาที่มันเคยมีอยู่มันก็ มีกำลัง ไม่อยากที่จะแบ่งนะก็คือยินดีในทรัพย์นั้น เป็นปัจจัยให้ เกิด ความหวงทรัพย์ของตนไม่อยากที่จะแบ่งปันทรัพย์นั้นให้กับบุคคลอื่น นี่เพราะฉะนั้นนาคสองตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อก่อนเนี่ยก็เกิดความรักความเอ็นดูซึ่งกันและกัน แต่พอด้วยเพราะอาศัยได้โภคทรัพย์มากก็คือได้ปลาตัวใหญ่ มันจึงหาวิธีที่จะแบ่งให้ได้แบบครึ่งครึ่งไม่ได้ จะทำยังไงเนี่ยปลามันตัวใหญ่หัว แล้วก็มีส่วนหางจะตัดครึ่ง มันก็ไม่ตรงกลางใช่ไหม ส่วนหัวอุ้ย ถ้าตัดครึ่งเนี่ยใครที่ได้ส่วนหัวไปมันก็จะเยอะกว่าใช่ไหม ใครที่ได้ส่วนหางไปมันก็จะน้อยกว่า มันก็คิดไม่ได้มันไม่มีมีดที่จะไปผ่าตรงกลางที่แบบเอาสันตัวครึ่งใช่ไหม ถ้า แบบว่าครึ่งซ้ายครึ่งขวาซีซ้ายขวามันก็โอเค แต่หน้ามันไม่มีมีดนะมันก็ไม่รู้จะแบ่งยังไงมันก็จะแบ่งได้แต่แบบครึ่งหัวไปเลยกับครึ่งท้ายไปเลย มันก็เกิดความทะเลาะกันสิว่าส่วนหัวเนี่ยมันต้องเป็นของเรา ไอ้นาคน้ำลึกมันเป็นคนหามาได้ใช่ไหม จริงๆมันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะสมมติ เราสมมุติว่าถ้าเป็นนาคน้ำตื้นเราไม่ได้เป็นคนจับปลาตะเพียนมาได้ไม่ได้เป็นคนผู้พบเห็นเราอาจจะยอมเสียสละ เอาส่วนที่ดีๆเนี่ยให้กับผู้ที่เขาเป็นคนเจอ แต่ไอ้นาคน้ำตื้นมันไม่ยอมสิเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยได้แบ่ง เราเคยแบ่งเท่าๆกัน มาปัจจุบันมันก็ไม่ยอมถึงแม้ว่าตนเองจะไม่ได้เป็นคน พบเจอปลาตะเพียนตัวใหญ่ก็ตาม จึงเกิดความทะเลาะเบาะแว้งกัน ในจังหวะนั้นนั่นเองนะสุนัขจิ้งจอก ก็เดินมาในบริเวณนั้น นาคสองตัวพบสุนัขจิ้งจอกก็คิดว่าไอ้สุนัขจิ้งจอกเนี่ยน่าจะฉลาด หน้าตาน่าจะเป็นคนที่มีปัญญาที่จะแบ่งทรัพย์ไอ้ปลาตะเพียนเนี่ยให้กับเราได้ ก็เลยเชิญนะเรียกสุนัขจิ้งจอกว่าท่าน ช่วยมาแบ่ง ปลาตะเพียนนี้ออกมาเป็น ให้สองส่วนเท่าๆกันตามความเหมาะสมให้กับเราหน่อยสุนัขจิ้งจอกมันก็ได้จังหวะมันก็บอกโอ้ยไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยเราเนี่ยตัดสินคดีมามากแล้วทั้งที่มันไม่เคยเลยนะเนี่ยมุสาแล้วนะสุนัขจิ้งจอกฉวยโอกาสเนี่ย ก็บอกว่าเราเนี่ยตัดสินคดีให้ทั้งพระราชาก็เคยมาแล้วตัดสินคดีให้กับคนมามากต้องมาก คือตัดสินให้กับ มนุษย์น่ะที่เป็นสัตว์สองเท้าอ่ะยังตัดสินมาแล้วเลยนับภาษาอะไรจะตัดสินให้กับสัตว์สี่เท้าอย่างเจ้าสองตัวไม่ได้ นี่นะ พูดในเรื่องที่ไม่จริงนะ เพราะฉะนั้น นาคสองตัวก็เลยโอ้คิดว่าเป็นลาภของเราแล้วนะที่เราจะสามารถแบ่งปลาตะเพียนนี้ออกมาเป็นสองส่วน แต่สุนัขจิ้งจอกก็บอกว่าถ้าเราตัดสินคดีแล้วเนี่ย ไม่อาจที่จะเปลี่ยนคำตัดสินของเราได้นะเจ้ายินยอมไหม นาคก็บอกโอเคโอเคได้ เราจะยินยอม เชื่อในคำตัดสินของท่านทุกอย่าง สุนัขจิ้งจอกก็จัดการแบ่งปลาตะเพียนนั้นออกเป็นสามส่วนสามส่วนยังไง ส่วนหัว ไปหนึ่งส่วน ส่วนพุงตรงกลางไปหนึ่งส่วนแล้วก็ส่วนหางมีเนื้อติดส่วนหางไปอีกหนึ่งส่วนสามส่วนเท่าๆกันนะนึกถึงนะส่วนหางมันก็มีเนื้ออยู่ใช่ไหมแต่มันเป็นเนื้อส่วนน้อย สุนัขจิ้งจอกจึงได้นำส่วนหัวนั้นให้กับนาคน้ำลึกผู้เป็นคนพบเห็นปลาตะเพียนนั้น และให้ส่วนหางนั้นกับนาค ที่เป็นสหายที่หาสัตว์ในน้ำตื้น เนี่ยก็ให้ไป ไอ้นาคมันก็งงว่าอ้าวและส่วนกลางล่ะเป็นของใคร สุนัขจิ้งจอกก็บอกว่า ส่วนพุงตรงกลางนี่แหละต้องเป็นของผู้ตัดสินคดี เพราะเราเป็นทำไมเป็นผู้ตัดสินคดีท่านต้องให้ค่าสินจ้างกับเรา มันก็หยิบไปแล้วก็หนีไปเลย <laughs> แล้วก็หนีไปต่อหน้าต่อตา โอ้โหคิดเอานะนาคหวังว่าจะได้กินเจ้าพุงงามๆนี้ แต่ก็ถูกสุนัขจิ้งจอกเนี่ยคว้าเอาไป ต่อหน้าต่อตาถึงความเศร้าโศกหน้าสองตัวก็ มาจับเข่าร้องไห้นะ <laughs> ถึงความเสียใจว่าเราไม่น่าเลยนะเพราะอาศัย ความโลภเป็นเหตุแท้ๆทำให้เราวิวาทบาดหมางกันเมื่อก่อนถ้าเรารักใคร่กันดีเราก็จะไม่สูญเสียพุงงามๆนี้ให้กับสุนัขจิ้งจอกไป มันก็จึงเกิดความเศร้าโศกเนี่ยแล้วก็มาข้ามควร สุนัขจิ้งจอก คาบเอาไปเนี่ยก็เลยเอาไปให้กับเมียของตนเองที่กำลังรออยู่ใช่ไหมเมียก็สงสัย ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยผัวของฉันเนี่ยจะไปจับปลาตะเพียนมาได้ไงเนี่ยเมื่อเจ้าพี่เนี่ยเป็นสัตว์บกนะพี่ไปจับปลาตะเพียนมาได้ยังไงก็เลยถามสามีของตนใช่ไหม สามีมันเรียกสามีไหม <laughs> เรียกสามีก็แล้วกันนะ จับสามีเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวผู้ก็เลยบอกเหตุทั้งหมด นะได้บอกเรื่องราวทั้งหมดกับเมียของตนว่าเนี่ยด้วยเหตุอย่างนี้อย่างนี้นะเรา อาศัยความฉลาดของเราเนี่ยแหละได้ เจ้าพุงงามๆมาให้กับเจ้านะ ได้กิน ทีนี้ สุนัขจิ้งจอกนั้นเนี่ยก็เลยได้กล่าวคาถาต่อไปว่าคนทั้งหลายผายผอมเพราะวิวาทกันสิ้นทรัพย์ก็เพราะว่าวิวาทกันนาคสองตัวนั้นพลาดปลาชิ้นนี้เพราะวิวาทกัน แม่งามงอนเจ้าจงกินปลาตะเพียนนี้เถิดนี่แหละ มันก็ฉลาดนะเพราะว่ามันรู้ว่าบุคคลพูดกำลังทะเลาะวิวาทกันเนี่ยมันไม่มีความสามารถนะในการที่จะบริหารทรัพย์นั้นได้ตนเองจึงใช้ช่วง เวลาแห่งการทะเลาะวิวาทเนี่ยเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ทำให้ตนเองเนี่ยได้ทรัพย์ ถ้าเทียบถึงปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะ ในขณะที่คนไทยเราเองเนี่ยทำไมทะเลาะเบาะแว้งกันแบ่งเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้ออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แก่ คนในครอบครัวเกิดความบาดหมาง เรื่องเหล่านี้รู้ไปจนไปหูถึงคนที่รอบข้างที่หวังจะ ทำไมเข้ามากอบโกยอาศัยช่วงจังหวะที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีความปลองดองกัน หาโอกาสนั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นนะในปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องอย่างนี้แหละ บอกว่าความเสื่อมเสียทั้งหลายความสูญสิ้นแห่งทรัพย์ก็ดีแห่งความปองดองกันก็ดีจะเสียไปได้ก็เพราะไม่ใช่คนภายในหรอกแต่เป็น อ๋อไม่ใช่เพราะคนภายนอกหรอกแต่เป็นเพราะคนภายในกันนั่นเองนั่นแหละที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีความสามัคคี จึงเป็นเหตุให้บุคคลมือที่สามเนี่ยนะเข้ามากอบโกยผลประโยชน์จากความบาดหมางนั้น เพราะฉะนั้น พระศาสดาสันขันทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกไว้ว่าสุนัขจิ้งจอกในครั้งนั้นได้แก่อุปนันทะในบัดนี้ นาคสองตัวได้แก่ภิกษุแก่สองรูปและรุกขเทวดาผู้เห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมดคือเราตถาคตชนี้แล เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานี้แต่ก็นำเหตุการณ์นี้มาเล่าเพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อบุคคลทั้งหลายให้ทำไม ดำรงอยู่บน ความเกื้อกูลกันความสามัคคีกัน ความรักซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น เราเนี่ยก็ควรจะต้องอาศัย ธรรมสี่อย่างนะที่เรียกว่าสังคหวัตถุ ทำมันเป็นเครื่องปลองดอง ความสามัคคีความเกื้อกูลกันด้วยการ ให้ทาน เนี่ยก็เรียกว่าทานหวานประโยชน์เสมอ นะทานก็คือมีการแบ่งปันเกื้อกูลเหมือนหน้าสองตัวเนี้ยที่เมื่อก่อนใช่ไหมมีการแบ่งปันเกื้อกูลกัน นะมีการพูดจา คำที่อ่อนหวานไพเราะซึ่งกันและกัน มีการบอกประโยชน์แนะนำสิ่งที่ประโยชน์เกื้อกูลกันแล้วก็อยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข เมื่อเราทั้งหลายมีธรรมสี่ประการนี้แล้วไซ นะเราก็จะได้ชื่อว่ากระทำตามที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสสอนเราก็จะได้รับประโยชน์สุขจากธรรมเหล่านั้นตามสมควรเพราะฉะนั้นธรรมะในวันนี้ในหัวข้อที่ชื่อว่าสุนัขจิ้งจอก ตัดสินคดีแต่ตัดสินคดีทำไมเข้าข้างตนเองนะไม่ใช่ว่าตัดสินในสิ่งที่เป็นธรรมตัดสินแบบไม่เป็นธรรม นะก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปญาติโยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุ